วันนี้จะกินมาม่านะครับผม มาม่ามี2ซองนะครับแล้วก็มีไส้กรอก1ถุงแล้วก็ต้นหอม ผักชีมะนาวนะครับขาดไม่ได้เนี่ย แล้วก็กะหล่ำปีแล้วก็อันนี้ผัดมะเขือรี่นะครับดู สวยอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องต้ม น้ำร้อนนะครับผม น้ำเหลือแล้วนะครับจะใส่เข้าไปแล้วนะครับผม กำลังใส่มาม่าเข้าไปแล้วนะครับผม ใส่เข้าไป2ซองนะครับ มาม่าจะได้แล้วนะครับ ออกมาได้แล้วนะครับ เอาออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราใส่ผัดที่หลังถ้าไม่ใช่ผัดสุกเกินไปไงเอาออกไปก่อนนะครับ ใส่กรอบเข้าไปแล้วนะครับผม โลแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับใส่กรอบ โลผ่านแล้วนะครับ นะครับผม มัคคารีนะครับผม ว้าว ได้แล้วนะครับใส่ไข่ด้วยครับผม ว้าว ว้าว ใส่เครื่องปรุงเข้าไปแล้วนะครับ ใส่ซุปนะครับนี่เป็นน้ำซุปนะครับ ใส่เข้าไปผงซุปนะฮะ ว้าว โอ้กลิ่นหอมมากเลยครับ หิวข้าวแล้วเนี่ย นี่นะครับ ใส่ผัด ครับผม ว้าวสวยมากเลยครับ ต้นหอมกับผักชีนะครับใส่เข้าไปอันนี้เรียบร้อยแล้วครับใส่น้ำอย่างเดียวครับ ต้มเสร็จแล้วลองใส่ซุปเข้าไปเลยนะครับ ว้าวโอ้โห เรียบร้อยครับ ว้าว น่ากินไหมครับดูสิครับ จานเบลอเลยเนี่ยดูสิ โอ้โห ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากิน มาม่านะครับ ว้าวดูสิจานยัดนะเนี่ย ว้าวกลิ่นหอมมากเลยครับ จะกินแล้วนะครับ ก่อนอื่นก่อนจะไม่กินใช่ไหมเอามะนาวอ่ะ เอาบิดก่อนนะครับจะได้ความเปรี้ยวหวานนะ ว้าวโอ้โหมะนาว มีลูกนึง อันเนี้ย กินโชว์นะ กินแล้วนะครับผมเนี่ย คนก่อนนะครับ โอ้ มาม่า จานยักษ์นะครับ ต้องคนก่อนนะครับ ว้าว ต้องคนให้ทั่วนะครับผม จะได้ รสชาติมัน เข้าทุกที่นะครับ ว้าวน่ากินมากเลยด้วย <gasps> ต้องคนก่อนนะ กิน ต้องซุปน้ำก่อนครับ อร่อยครับ อร่อยมาก กินไส้กรอกก่อนเนี่ย โอ้อร่อยมาก เลย ไข่ครับ ไข่ตรงนี้ ดูสิครับ ข้างในยังไม่ค่อยสุกนะแต่อย่างนี้อร่อย ดูสิ ไม่รู้จะบอกยังไงอร่อยมาก ถ้าไม่เชื่ออยู่บ้านทำกินดูนะครับอร่อยนะ ไม่รู้จะพูดยังไง อร่อยจริงๆเนี่ย เนี่ยคำนี้ผมจะป้อนให้ อร่อยค่ะ ดูสิจานใหญ่เท่าใหญ่กว่าหน้าผมอีกนะ ดู ซุปอะ เผ็ดอะ อ๋อ ไป อร่อย จะหมดแล้ว จะหมดแล้วนะครับ เผ็ดได้นี่มาม่าเนี่ย คิดว่าไม่เผ็ดเผ็ดมากเลย เอานะครับ กินน้ำ โอ้ ว้าว สีฟ้าซะด้วย ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ